กิน เอ็ม เค เอ้ย เอ็ม เค ผิดไม่ได้หรอ
อะไร
ขอทีโทษที
เฮ้ยไอ้อะไรวะ
กำลังทำการ celebrate กับผู้สวมใส่อยู่
ผมพยายามอั้นแล้วผมพยายามอั้นแล้วพี่เบิร์ต
หมายถึงว่าอะไรหมายถึงอะไรกูต้องไกลหรือกูต้องใกล้เนี่ย
อ๋อไม่เกี่ยวกู
ลืมใส่แว่นแว่นนะฮะ
เก่งจริงๆเลยนะอันแค่เนี้ย
ประตูข้างล่างเปิดไม่ได้เรากับพี่ปื้มลองไปมาดูมาแล้ว
มาดูมาดู
ประตูข้างล่างเปิดไม่ได้เรากับพี่ปื้มลองไปไปมาแล้ว
พยายามแล้วรู้ว่าพยายามแล้วรู้ว่าพยายามแล้ว
ช้าใจ
เล่นร้องไห้มึงเล่นร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
เศร้าอยู่ดีมันก็เศร้า
ปล่อยเอาเหอะคัดเถอะเออมันควรคัดตั้งนานแล้วมึงปล่อยให้กูไปถึงไหนเนี่ยไอ้โชว์อะไรเอาใหม่เลย มือไหนอีนาวอีสัตว์มือไหน
พี่หมีแต่เราต้องไปช่วยเพื่อน
จากเหตุการณ์บานปลายที่เกิดขึ้น ทำให้เราต้อง cancel งานลูกค้า แล้วก็ยังเกือบทำให้พนักงานอันตรายด้วย ทำเราต้อง cancel งานลูกค้าแล้วยังเกือบทำอันตรายให้กับลูกค้าอีกด้วย ยกเว้นกรณีนี้ครับโยโย่ ขี่เพี้ยแล้วขี่เราจะจ่ายเงินให้โยโย่ในครั้งหน้า deadline เฮียรีบงานรีบเฮียเนี่ยเฮียเยอะจังเลยครับเนี่ยเอามามามาโทษครับ เฮียเละเละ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 ละติงโยโย่เหตุการณ์เนี้ยบอกอะไรพี่บ้าง
อ้าวผมจะไปรู้พี่เหรอครับ
เขาบอกว่าบ่นเขาบอกว่าบ่นไม่ต้องแล้วไงเขาบอกว่าผมก็ไหลเลย
ไหลเลย
ไหลเลย
ผมจะไปรู้พี่เหรอ
ใช่ครับผมพูดไปไปแล้วพี่
อะไรนะ
ผมพูด
โยโย่เนี่ยทำงานไม่ไม่ได้ทำงานเลยครั้งหน้าโยโย่ก็เอาเงินชดเชยแน่นอน
แม่งก็กระดาษตามอยู่กับบทนะ